สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ ชิริวนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม Roblox กับเกม Super Bomb Survival ใน อี พี ที่สองนะครับ แล้วก็ผมไม่สบายนะเสียงอาจจะเปลี่ยนหรือไม่ว่าคลิปนี้ผมอาจจะพูดน้อยนะ โอเคโอ้ยเรียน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 เฮ้เก็บแล้วขโมยเลย โอเค ไปครับ พูดคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อาจจะได้ยินเสียงเมื่อกี้ค่อนข้างบ่อยนะ <coughs> ระดับห้า โอ้ โหดมากระดับห้าบรโอเคเพิ่มเสียงนิดหน่อยโอเค เป็นแบบปราสาท ตู้ไม่ เออ <coughs> เอิม โอ้โห โอ้ยเก็บเหรียญเก็บเหรียญโอ้ยระเบิดระเบิดเต็มทุกทิศทุกทาง โอ้โหนิวเคลียร์ทั้งสองอันคิดได้ไงครับพี่ <coughs> โอ้ยนี่แหละของนี้แหละอืมฮ่าฮ่าฮ่า นี่แหละของที่ใช่ เอาผมติดช่วยด้วย อืมเอาไปไม่ได้ เอา ช่วยด้วยเฮ้ยระเบิดระเบิด <coughs> ไม่เป็นไรเราเราเก็บได้ เอ้ยระเบิดระเบิด เออนี่เอ้ามาตอนไหนวะ ทางเถอะ <coughs> โอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย เก็บเหรียญโอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็ระเบิดตรงนี้ก็นิวเคลียร์ตรงนั้นก็แช่แข็งตรงนั้นก็ลาวาตรงนั้นก็เออ บิดี โอเคนะเออ เออโอ้โหวุ่นวายมากตอน ผมอยากผมต้องการพิซซ่าโอ้โหระเบิดเดโนต <coughs> โอเคนะเก็บเหรียญด้วยโอเค โอ้มิสไซไอ้นี่หุบปากซะ โอ้ระเบิด เอาแล้วโอ้มีหลุมหลุมศพเดินได้ด้วย โอ้ยไฟฟ้าไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อตเลือดเหลือสี่สิบแล้วทำไงดีวะ อย่าละ เลือดเหลือสี่สิบโอ้ย อู้ขอเลือด แต่ไม่เล่นดีกว่า เพราะว่ามันวุ่นวายอู้เจ็บเจ็บ โอ้โหช่วยด้วยคริสตัล เออถ้าเราวิ่งเก็บมันไม่ได้ อู้ว้า อ๋อหายแล้วโอ้โหโอ้โหไอ้ ไปด้วย โอ้ my goodness <coughs> แย่ละระเบิด โอ้โหโอ้ยโอ้ยเหลือสองวิกระโดดลงลาวา โอเคได้เงินทั้งหมดสองร้อยสามสิบสองบาทนะ ตอนแรกบอกไว้ว่าจะพูดน้อยใช่ไหม มันอดไม่ได้จริงอะเลิกแบบไอศครีมแล้วกัน ไอศครีม ผมจะขึ้นไปกระโดดพาครัวบน missile ระเบิด แต่ก่อนอื่นผมต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ก่อน เอาได้แล้วเมื่อกี้ไม่ไป <coughs> ชึบโอ้ย ต้องรอเนี่ย โอ้ไปไปตู้มเฮ้ยกระโดด จะเออกระโดดไม่ได้ อ้า <coughs> เล่นเปียโนแทนก็ได้ โอเคเข้ามาในเกมนะครับต่อระดับระดับระดับห้าอีกแล้ว ผมต้องดวงซวยขนาดไหนวะเนี่ย เพลงก็ มา ไอศครีมหวังว่าไอศครีมจะช่วยดับร้อนระเบิด ไม่ได้นะ เนี่ยนะเก็บเหรียญไปด้วย โอ้ เออ มีไอศครีมอะไรบ้างช็อกโกแลตชิพอืมนี่ก็อร่อยช็อกโกแลตไม่นะช็อกโกแลต นี่อะไรเนี่ยโอริโออันนี้มิ้น ใช่ไหม นี่รสอะไรไม่รู้รสเผือก วานิลาวานิลาสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต มีสามแถบ Powerpuff Girl ไม่ใช่ โอเค โอ้โดนระเบิดกิ้งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยกองกองกองโอ้กองไหมครับ โอเคโอ้ระเบิดทุ่นเนาะ หลอกผมไม่ได้หรอก นี่รถอะไรสีเทาเลย รถหินเนาะ อืม ไปไปไปวิ่งผ่านไปเลยไม่ต้องสนตัวอะไร ไม่ต้องสนตัวอะไร <coughs> วิ่งผ่านน้ำแข็ง เพลงอะไรวะเนี่ย <coughs> โอเคอยู่แช่แข็งโอ้ระเบิดแช่แข็งอีกแล้ว โอ้ยเพิ่งแช่แข็งเสร็จไปเมื่อกี้เองพ่อหนุ่ม โอ้ระเบิดระเบิดตาอู้ระเบิดตายนี่อีกแล้ว ระเบิดนี้อันตรายมาก ถ้าอู้ยเมื่อกี้มีเพื่อนเป็นระเบิดด้วย <coughs> ชุบนี้เป็นไง โอเค โอ้โหระเบิดเยอะมาก ผมไม่รู้ว่าอะไรเป็นระเบิดแล้วตอนนี้ผมไม่สนแล้ว ไอศกรีมถูกแช่แข็ง ไอศกรีมที่เย็นและเย็นกว่าเดิม ไอศกรีม ไม่ใช่แต่มันคือไอซ์ไอศครีม <coughs> โอเค ขอสิ่งเดียวคืออย่าตกลาวาเพราะว่าตอนนี้เลือดผมเหลือแปดสิบหกของเล่น ของเล่นเยอะเลยครับ โอ้โห ตุ้มเนี่ยฮ่าฮ่าโอ้ยโอ้ยเพื่อนเป็นระเบิด หนีหนีหนีทันหนีทันหนีทัน เฮ้ยตายอีกแล้วช่วยด้วยเร็วอ้า โอเคโอเคผมมีบ้องโอ้โหมีทรายเต็มเลย รัสเซียปล่อยตอร์ปิโดอะไรขนาดนั้นวะ อู้จะตาย สามวิสุดท้ายตายเฉยเลยอ่ะได้เงินหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทนะ <coughs> โอเค ต่อไปนะรอบที่สามเอ่อ ผมว่านะผมเลือกหอคอยนี่โอเค ตรงนี้มีอะไรให้เล่นนะตู้เอกค่ะเอกเอก ผมอยากไปกดเงินตรงนั้นน่ะมันน่าจะได้เงินเยอะมากๆ <coughs> แต่ข้างล่างนี่คือกินตังค์ <coughs> เข้าใจ โอเคเปลี่ยนให้เป็นตอนกลางคืนหรือมืดนั่นแหละ โอเคนะครับ ได้เวลาไปกันแล้ว ความเข้มข้น สี่จุดเก้าห้า ไอชีปลาขาวแหละทำไมมันใกล้ใกล้ห้าทั้งนั้นเลยวะเนี่ยหลุมบ้านนี้ก็ห้าเลยอันนี้ สี่จุดเก้าห้า ตายแน่เลย โอ้ระเบิด <coughs> ก็ไม่ได้แย่ โอเคแย่ โอ้ช่วยด้วยอ่ะโอ้นิวเคลียร์ก็มาลงตรงนี้ผมเดินไปอีก เฮ้ยระเบิดมันตามระเบิดมันตามช่วยด้วยอ่ะ ระเบิดชอบวิ่งหาคนโอ้แม็กมา แม็กมานี่วิ่งวิ่งชนเลยวู้ฮู้นิวเคลียร์ไอ้เยอะด้วยอ้าโอ้โห อืม ข้างหน้ามีเหรียญเก็บเก็บกันไฟก่อนนะเพราะว่าเนี่ยมีแผ่นแมกมาด้วยอืมเห็นไหม <coughs> มีรักบี้ แล้วก็ หอคอยเดอร์ดากอน ดากอนโอ้ยเงิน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 ห้าสิบบาทเงินห้าสิบบาท โอ้โหฟองอากาศ มาอีกแล้วผมเกลียดเหตุการณ์นี้ อู้อุ้ย อือหือมาอยู่ใกล้ฟองด้วยไม่ได้แอมหรอกแกมันนะกระจอกไอ้อ้า เยี่ยมเลย เป็นฟองอากาศเฮ้ยฝุ่นพิซซ่ายักษ์เหรอ เฮ้ยพิซซ่ายักษ์ พิซซ่ายักษ์ด้วย โอ้โหหนีไม่พ้นไม่เป็นไรเรากินได้ โอเค เอิม ซอมบี้ซอมบี้ไม่ได้โอ้ <coughs> โอ้ยอีกแล้วฟองอากาศ <coughs> นี่นะนี่มาตรงนี้ โอเค ไหนพิซซ่าอยู่ไหนแล้ว ไหนช่วยด้วยพิซซ่า ช่วยคอยด้วย มันมีแต่แมกมาเต็มไปหมดเลย เฮ้ ที่แบ่งพิซซ่าใครก็ได้ช่วยด้วย มีฟองเต็มไปหมดด้วย ว้าวนั่นไงพิซซ่า ว้าว ว้าวกินเนี่ยเอาเอาวัด เดี๋ยวทำไมผมเด้งมาอยู่ข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามัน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 ผิดปกติแล้ว โอ้ยแอ๊ะ ไม่นะพิซซ่าโอเค กินวุบโน เป็นบั๊กหรือเปล่า ตุ่มโอ้ ไม่ไปอ่ะโอ้หมดเวลาพอดีเลย <coughs> ได้สองร้อยห้าบาท <coughs> เดี๋ยวเก็บ หนอนได้อะไร เพชรสิบชิ้นไอ้หนึ่งสิ ต่อไปจะเป็นเกมสุดท้ายนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้เบสลำดับนิวเคลียร์ชนะหนึ่งพัน คริสตัลสองร้อยห้าสิบ แล้วก็อะไรตบเป็ดตีเป็ดด้วยทักษะสแม็กปลดล็อกทักษะดักบอม อะไรเนี่ย สนับสนุนใช้ skill เพื่อป้องกันเหนื่อยใช้ skill สิบห้าครั้งในรอบเดียว คิดได้ไงวะ จังเด้อ ไปเริ่มกันเลย Superbomb Survival สี่จุดแปดห้าโอ้ น้อยกว่าเดิมมาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ I want to die I want to die I want to die <coughs> โอเคแต่ว่าเราน่าจะออกจากบังเกอร์เพื่อให้ได้ความ พูดเปลี่ยนคำพูดแล้วกัน โอ้ยเฮ้ยมัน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 เดียวเนี่ยเกิดอะไรขึ้น มันทำร้ายคนอื่น <coughs> ตู้มระเบิด ข้างล่างมีอะไรบ้าง โอ้ของเล่น ข้างล่างนี้มีของเล่นด้วย อยากเล่นอย่างเลย รอก่อนนะเก็บธาตุ It's time to boom ช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยแม่แม่ โอ้ยไปมาตรงนี้อ่ะ เร็ว โอ้โห โดนโดนโดน ไม่เป็นไร โอ้โห เก็บเงินมีเงินปลอมด้วย โอ้ยมีคริสตัลโอ้ย มาริโอหัวกระเทก โอเคนะโอ้ยแล้วกดผิดไอ้อ้า เอาสวัสดีเพื่อนนายก็ติดเหมือนกันเหรอ อืม โอเคเวลาวิ่งเร็ว เห็นไหมปะช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้โอ้มันระเบิดอีกนี่นี่ ช่วยด้วยเราติดอยู่นี่นี่ ใครก็ได้ช่วยด้วย อุ้ยพิซซ่า โอ้นั่นไงหลุมศพคนเมื่อกี้ เอิม เออมีทางไหนไปได้บ้างเนี่ย ไปไม่ได้เลยเหรอ เหลือสามสิบวิแล้ว เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไปได้วู้ฮู้ นี่นี่นี่ <coughs> ไปผมต้องขึ้นไป ไป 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 โอ้โอ้ไปออกไปออกไปออกไปโอเคโอ้โห วุ่นวายวุ่นวายมากในสิบวิละโอ้โหโอ้โห ท้าทายโอ้โห ทำไมมันเละแบบนี้ อู้หลบว้าระเบิดอ้าว โอ้ยจบสักทีได้เงินมาสองร้อยห้าบาทเท่าเดิมนะครับ เอาล่ะ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับโอเค